วันนี้เราจะพามาเที่ยวงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่หรืองานลอยกระทงนั่นเองวัดพันเตาวัดเจดีหลวงและอนุสาวรีย์สังคษั์ทั้ง3จุดนี้อยู่ใกล้ๆกันบริเวณคูเมืองกลางเมืองจังหวัดเชียงใหม่เริ่มที่วัดแรกวัดพันเตาอยู่กลางเมืองใกล้ๆวัดเจดีหลวงมีการประดับไฟ รอบพระจุดไฮไลท์บริเวณนี้สวยมากตกแต่งด้วยฐางประที่และโคมไฟหลากสีว่าถัดมาใกล้ๆกันวัดเจดีย์หลวงมีการประดับทางประที่รอบเจดีย์องค์ใหญ่หรือเรียกกันว่าเจดีย์หลวงนั่นเองสวยงามและอลังการมากสามารถเดินถ่ายรูปบริเวณรอบๆได้และจุดผังประที่บริเวณพื้นได้เดินถ่ายรูปบริเวณรอบๆก็สวย จุดถัดมาบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อยู่ใจกลางเมืองถัดออกมาจากทั้งสองวัดเล็กน้อยตกแต่มด้วยประตูป่าซุ้มไฟและซุ้มจำหน่ายทางประทีปสามารถเอาไปจุดบริเวณรอบๆได้ยังมีแคร่ไม้ไผ่สำหรับนั่งพักบริเวณรอบๆบริเวณใกล้ๆก็จะมีพวกรถขายอาหารลูกชิ้นขนมน้ำต่างๆมาบริการสามารถนำมานั่งทานตรงนี้ได้ จุดสุดท้ายที่แถมมาคือของแม่ขาอยู่ใกล้บริเวณประตูเมืองเชียงใหม่มีการตกแต่งร้านประดับประดาสวยงามทั้งโคมไฟรูปสัตว์ต่างๆและร้านค้าตกแต่งด้วยโคมไฟมีจุดลอยกระทงและกระทงขายรวมทั้งอาหารด้วย